พลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี และคณะตรวจเยี่ยมวิทยาลัยสังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อติดตามโครงการกองทุนการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ ที่วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ ที่ห้องประชุมชั้น ห้า อาคาร สี่ วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ อำเภอเมืองสมุทรปราการ พลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี และคณะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมวิทยาลัยสังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดสมุทรปราการ โดยเข้าเยี่ยมติดตามโครงการกองทุนการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ ที่วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ โดยมีนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการกล่าวต้อนรับ พร้อมด้วยนางสาวคณสนันท์พันธ์ผลธรรมมีบุญผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหารบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการร่วมให้การต้อนรับ พร้อมนำเสนอผลสำเร็จจากการดำเนินงานตามโครงการกองทุนศึกษาและโครงการที่กำลังดำเนินการให้องคมนตรีรับทราบ ซึ่งการตรวจเยี่ยมครั้งนี้เป็นการดำเนินการในโครงการกองทุนการศึกษาเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสำหรับโครงการกองทุนการศึกษาก่อตั้งขึ้นโดยในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงมีกระแสพระราชดำรัสกับประธานองคมนตรีและคณะองคมนตรีเพื่อดำเนินการด้านการศึกษาและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนและครู โดยพระราชทานเงินส่วนพระองค์ให้คณะองคมนตรีดำเนินการจัดตั้ง โครงการกองทุนการศึกษา ซึ่งเริ่มดำเนินการเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าห้าห้า เพื่อสร้างคนดีให้แก่แผ่นดิน เริ่มพัฒนากายภาพโรงเรียนให้พอแก่การเรียนการสอนตามสภาพแวดล้อมที่โรงเรียนตั้งอยู่ และไม่ให้ห่างจากโรงเรียนในเมืองเกินไป พัฒนาคุณธรรมจริยธรรมแก่นักเรียน พัฒนาความรู้ความสามารถแก่ครู รวมทั้งการให้สวัสดิการแก่ครูด้วย ซึ่งพลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรีได้เน้นย้ำถึงการเป็นคนดีและคนเก่ง โดยต้องมีคุณธรรมจริยธรรมควบคู่กันไป การเคารพขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม และความรักชาติรักสามัคคี การอดทนเสียสละ และตั้งใจทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด รวมถึงการน้อมนำคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และในหลวงรัชกาลที่ สิบ มาประพฤติปฏิบัติตนในการเป็นคนดีร่วมช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆต่อไป
เรียนทั้งหมดของวิทยาลัยนะคะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เกิดขึ้นและเป็นการดำเนินการที่กิจกรรมปฐมนิเทศให้กับนักเรียนนักศึกษาก่อนที่จะออกฝึกอาชีพในหลักสูตรไทยนะคะอวทนะคะ ซึ่งก็จะมีนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ครูที่เข้าร่วมจำนวนรับการอบรมนะคะ ตรงนี้ที่เข้ารับการอบรมจำนวน สี่สิบ คนค่ะศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ปี หกสอง เป็นนักเรียนรุ่นที่ เจ็ด ค่ะ ซึ่งนั้น สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับปวช และปวส ตอนนี้ยังไม่สำเร็จการศึกษานะคะ
ปรากฏว่าประสบความสำเร็จ เราได้มานำเสนอว่าในการทำทวิภาคีที่ท่านทำบอกเนี่ยวินัย เราจะเอาวินัยใส่เข้าไป อืมก็จะมีการฝึกวินัยเพราะฉะนั้นภาพลบอาจจะไม่มีเท่าไหร่ก็
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน